ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เราก็ได้นำศพของปากกะดีนะครับ มาที่เตาแล้วนะครับ เพื่อจะเตรียมประชุมเพลิงนะครับ วันนี้นะครับก็มีการทอดผ้าบางสุกุลนะครับ อ่า ที่ขอกันมาเมื่อวันสวดพระอภิธรรมนั่นแหละครับ ที่โพสต์ไปนะครับ นี่นะครับ ศพเอาศพมาเรียบร้อยครับ แล้วก็จุดธูป อ่าศพเราเอามาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วครับ มานี่ก็ มาติกาแล้วก็เทศนะครับ ก็เปิดเอาในโทรศัพท์ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดผ้ากันเลยครับ มีสิบคนครับ ชุดเดียวรวดเลย เราจะไม่มัวนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับหนึ่งช่องตั้มตาชาแนลสองนายคุณาสินสะอาดล้ำ สามคุณธนพลกลางตระกูลสี่คุณนัชนนท์ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับห้าช่องตามนั้นทีวี หกคุณชยานันตื้อตันเจ็ดเด็กชาย รัชวินเมืองศรีแปดช่องพลผู้ลงงานกาก เก้าช่องหลับไม่ตื่นแชนแนลสิบช่องเต้าเผาสัตว์แชนแนล ทอดผ้าบางสุกุลครับ และขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับหนึ่งรูปนะครับ พิจารณาผ้าครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสโมสุโข
ครับ ต่อไปเป็นผ้ามหาบังสุกุลครับ มีคนเดียวครับ ขอเรียนเชิญหนึ่งช่องอาร์มแชนแนลทอดผ้ามหาบังสุกุลครับ และขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปนะครับ พิจารณาผ้าครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสโมสุโข
ครับ ตอนนี้เราก็ได้ทอดผ้าบังสุกุลและมหาบังสุกุลเสร็จแล้วนะครับ อ่าแล้วลืมบอกนะครับ ข้างหลังเราก็ได้ติดเป็นผ้าไปนะครับ ผ้าหน้าเมรุ แล้วยอดเราก็ทำใหม่นะครับ ยอดป่องเพราะว่ายอดเก่าโดนฝนพังไปแล้วนะครับ เราก็ทำใหม่ อาจจะสวยกว่าเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะเอาดอกไม้ลงนะครับ เอาอันนี้ออกเลย นี่ครับ เอาเอาศพลง ขาตั้งออก หัวอยู่ทางโน้นเปิดฝาโลงเลยครับ อ่ะก็เดี๋ยวเปิดฝาโลงก่อนนะครับ นี่ครับ เราก็เอามีดแงะเลยครับ นี่ อ่ะ นี่ครับฝาครับเก้าสามหกนะครับ เอาไปซื้อหวยได้นะครับ นี่ก็เป็นศพนะครับของ ปากกระดี่นะครับเดี๋ยวเอาดอกไม้ไว้งี้ก่อน ก็เริ่มที่จะแบบว่าเป็นน้ำแล้วนะครับเริ่มเน่าแล้วครับนี่ครับ เพราะว่าสามคืนแล้วนะครับแล้วห่อถุงไว้ เดี๋ยวเราจะตัดมาตาสั่งกันนะครับก็แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการถอดฐานเลย เอาหลุดเลยนะครับหลุดทันทีเลยฐานเนี่ย อืมเละเลยครับฐาน เดี๋ยวเราจะเอาออกก่อน ปึ๊บนี่เลย ฐานเราก็ทิ้งเลยนู่นครับ เดี๋ยวเราทำใหม่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตเอาอันนี้ออกก่อน ที่อันนี้ฐานเข้าไม่ได้นะครับฐานเข้าไม่ได้สูงจัด เข้าเตาไม่ได้นี่ครับ แล้วเราจะทำการราดน้ำมันนะครับนี่ มันโซล่านะครับ แล้วมากรอกใส่ขวดเล็กอีกที ขวดใหญ่ก็อยู่นี่นะครับนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวหกนะครับเลยถ่ายใส่ขวดเล็กมา อ่า เราจะมา ราดน้ำมันเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดประตูเตานะครับ เปิดประตูเตา เอานั่นนะ แป๊บนึงครับ ตั้งรูปก่อน เอาไม่ตั้งไม่ได้เลย ตั้งได้แล้ว นี่ครับ เดี๋ยว เราจะเอาน้ำมันใส่ไป อืม อืมพอ เราราดน้ำมันแล้วเนี่ยครับ ขึ้นเมรุเลยครับไป สู่สุคติ เกิดใหม่เลย นี่นะครับ เดี๋ยวเอาไฟจุดประชุมเพลิงเลยครับ แป๊บนึงครับ นี่ครับเดี๋ยวฌาปนกิจเลยครับ นะครับเรียบร้อย นะครับ อืม ฌาปนกิจศพเรียบร้อยจุดไฟข้างล่าง จุดไฟข้างล่างนะครับ จะได้ติดเร็วๆนะครับ เราใช้ถ่านเป็นเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ต้องจุดข้างล่าง ไฟไม่ติด อ่ะติดแล้วครับ นี่ครับ ไฟลุกแล้ว เรียบร้อยครับ ควันก็ไม่ค่อยออกเหมือนเดิม ก็เรียบร้อยครับ ปิดผ้าเลย นี่ครับควัน ควันกำลัง ออก แต่ออกไม่ค่อยมากนะครับ ออกไม่ค่อยมาก มีออกบ้างครับ จะเห็นไฟลุกโชกโชนอยู่ในเตานะครับ ก็ฌาปนกิจศพเรียบร้อยครับ ก็ขอจบคลิปกันนะครับ สวัสดีครับ